อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านอาหารร้านนี้ ชื่อว่า Tarine นะคะ อยู่ย่านสายไหม คุณมาแล้วคุณจะประทับใจเลยที่จอดรถโอ่โถงมาก เรามาคุยกับ Marketing Director และ Co-Founder คุณพควดีมีปรีชา คุณตาลสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหเลี้ยวเข้ามาร้านสวยมาก ลองถามหน่อยสิว่า Tarine มีความหมายว่าอะไรธีมของร้านเราเป็นอย่างไรจ๊ะ
ก็ Tarine นะคะ แปลว่าภูเขาที่สงบสุขนะคะ จะเป็นภาษาสกอตแลนด์ค่ะ ให้บริการอยู่ในสวนที่ร่มรื่นในย่านสายไหมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คอนเซปต์ของอาหารของเราจะเป็นสไตล์ฟิวชั่นนานาชาติด้วยนะคะ จะมีโซนที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทางลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมาจับจ่ายซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
เมนูแรกที่ต้องรับประทานอะไรจ๊ะ
จะเป็น beef steak นะคะเป็นเนื้อสันนอกจากประเทศออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกเลี้ยงด้วยธัญพืชนะคะนำมาย่างร้อนๆ
ค่ะ
เสิร์ฟคู่กับตัวผักย่าง แล้วก็ซอสเกรวี่สูตรพิเศษจากทางเชฟเลยค่ะ
ไปจานที่สอง
ขาหมูเยอรมันนะคะ เราคัดไซส์ที่เป็นไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็นำมาทอดจะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เสิร์ฟพร้อมกับซอสสูตรพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสซีฟู้ด ตัวน้ำจิ้มขาหมู ก็ตัวมัสตาร์ดค่ะ
ค่ะ ไปเมนูต่อค่ะไส้กรอกรวม Tarine เขามีโรงงานทำไส้กรอกนั้นนั้นไส้กรอกวันนี้คือดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ
ไส้กรอกรวม Tarine นะคะ จะเป็นไส้กรอกที่เราผลิตเอง ความพิเศษก็คือจะมี สี่ รสชาติในจานเดียวกัน Double Black Pepper นะคะ จะหอมของพริกไทย
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองนะคะ จะเป็น Roasted อัดแน่นด้วยเครื่องเทศเลยค่ะ รสชาติเข้มข้น
ค่ะ
รสชาติที่สามนะคะ จะเป็นตัวไส้กรอกชีสนะคะ สุดท้ายนะคะ จะเป็น Truffle Cheese นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างตัวชีสกับ Truffle ค่ะ
ไปอีกหนึ่งเมนู Scarlet Party จ้ะ
ตัว Scarlet Party นะคะ จะเป็นตัวสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะคะ ที่มีส่วนผสมของตัวกุ้งนะคะ หอยลาย แล้วก็แซลมอนค่ะ ตัวซอสมะเขือเทศที่เป็น homemade นะคะ สูตรที่คิดค้นจากทางเชฟเลยค่ะ แล้วก็มีเพิ่มความเผ็ดเข้าไปนิดๆ
มาสุดท้ายเป็นไงจ๊ะ
ค่ะ แซลมอน float on truffle boat ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแซลมอนสดนะคะนำมาแล่บางๆ
ค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสพอนสึค่ะ
ค่ะ
top ด้วยตัวทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็มีไข่กุ้งเพื่อเพิ่ม texture ในการเคี้ยวค่ะ
เครื่องดื่มเราเป็นยังไงจ๊ะ
ค่ะแล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลาย อย่างเมนูแรกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวฟูจิครีมบอม เป็นกาแฟสไตล์เกาหลีนะคะ top ด้วย
ค่ะ
fresh cream แล้วก็จะมีเมนูที่เป็นตัวมัสลินะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวความหวานสดชื่นค่ะตัวสุดท้ายจะเป็นยูสุนัตสึนะคะ
อืม
ก็จะเหมาะกับหน้าร้อนอย่างนี้เลยค่ะ
หรีดการันตีให้ Tarine ถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกกาญจนาภิเษกที่สี่เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Tarine ตั้งอยู่ที่ถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกซอยกาญจนาภิเษกสี่ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับผลิตและ เอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านี่เลยค่ะ ต้องที่ร้าน Tarine ย่านสายไหม เพียงคุณแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ต้องขอขอบคุณทาง เอ เอส มากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสกับทางร้าน Tarine นะคะ ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญครั้งนี้ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ